กาละครั้งหนึ่งมีสองช่างตีเหล็กแมวและนกกระจอกอาศัยอยู่พวกเขาทำของมีประโยชน์มากมายไปขายต่างงานต่างๆและมีสาวน้อยน่ารักอาศัยอยู่ด้วยพวกเขาเรียกเธอว่าชิฮาก้าถ้าชอบเล่นมากเกินไปและจะเล่นตั้งแต่เช้าจนค่ำ สอรดำมาใบ้กาก็ากระเสริมกระโดดออกมาจากเตาเขาเริ่มจับเด็กสซนลาพววเขากลับบ้านไปไกลได้เลยบาไว้ไก้าหนูไม่ได้สซนนะอยามีชีวิตที่ยืนหยาวและมีความสุขตลอดไปวันหนึ่งแมวและนกกระจอกกำลังจะออกไปทำงาน ฉันบาใบากะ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 ที่ห้าก็าเลิกสนได้แล้วดูแลตัวเองด้วยเนาะเดี๋ยวพวกเราซื้อของจากที่งานมาฝากนะม,มีดามีดามาขายมีดามีดามาขายซื้อไม่มีดามาขายมีดา,ม,ามีดามดาขาย ยายเด็กที่อยู่กับแมวกับนกกระจอกจ้ำม่ำจังทําไมฉันไม่กินเธอซะหล่ะอืมแค่หวังว่าเธอจะไม่กระโดดเข้าไปในบ้านของเธอซะก่อนล่ะนะเอาล่ะมันจะกระจีจะกระจิไปหนูเธอคุณริง ใช่ไหมเอองัน้นก็ขอตัวคะ่ะชิอกา็ล็อกประตูด้วยอย่าให้จิ้งจอกเข้ามานะอย่าให้เธอมาวุ่นวายอย่าให้วุ่นวายที่นี่แต่ใหญ่จิ้งจอกตัวแสบก็อยู่รอจนถึงตอนที่แมวและนกกระจอกหายลับไปหลังหุบเขาจึงวิ่งกลับมาหาชิอาได้อีกทีและตอนนี้เจ้าจิ้งจอกก็เดินไปมาอยู่นอกหน้าต่างบ้าน กำลังคิดหาวิธีล่อให้ชิฮาก้าออกจากบ้านคุณ <What? S 2> แมวกับคุณนกกระจอกสอนหนูว่าอย่าปล่อยให้คุณเข้ามาฉันแค่อยากจะเอ่อมาเล่นกับหนูจริงเหรอเล่นอะไรกันคะเอ่อเรามาเล่นนะมาเล่นแบบที่คุณเล่นกับกระต่ายกันเล่นวิ่งไล่จับเดี๋ยวหนูเป็นกระต่าย <c oughs> คุณเป็นจิ้งจอกคุณต้องวิ่งไล่จับหนู จองหนูทำแครอทลนเฮ้ยยิงจอกกลับไปเอาแครอทให้หนูหน่อยหนูหนชำร่วงหอ oh. อ๋อแกหนังจิ้งจอกโดนแน่โดนแน่หนูไม่ได้ให้เธอเข้ามาเราเล่นกันเฉยๆฉยชิฮอก็อย่าเล่นกับจิ้งจอกอีกซื้อบอ้์เดี๋ยวก็โดนลักลาตัวไปกินทำตัวให้ดีไม่งั้นจะโดนบาเบาก้าจับไปนะเข้าใจนะค่ะ จิงจอกนั่นอยู่ไหนอ่ะสงสัยจะเจอดาบเราเข้าไปเลยกลัวจัดน,นะเนอะเฮ้ยเอ็เธอเดี๋ยวที่งานก็เลิกกันก่อนพอดีคราวนี้จิงจอกรอจนแมวกับนกกระจอกออกไปไกลสุดๆจากบ้านทีนี้พวกเขาก็จะไม่ได้ยินเสียงเด็กนั้นแล้วใครหรอคะนี่กระตายสุด้าเองมาทำไมคะเล่นไง หนูชวนฉันเองนี่คนเห็นจิ้งจอกแถวนี้ไหมคะเอ่อไม่ก็ไม่เห็นนะมาเล่นแบบที่คุณเล่นกับจิ้งจอกเดี๋ยวหนูเป็นจิ้งจอกคุณเป็นกระต่ายคุณต้องวิ่งหนีหนู ก็ไม่ใช่เจ้ากระต่ายสุดฮาจริงๆหรอกนะ ฉันไม่ได้จะกินหนูนะไม่หรอกเหรอเรามาเล่นเออมาลองอบไผ่ไหมหมายถึงปั้นไผ่เหรอไม่อบไผ่หนูนั่งรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันมาแล้วอบไผ่นี่เล่นยังไงเหรอให้ไผ่นั่งอยู่บนรั่วตรงนี้จากนั้นก็เอาเข้าไปในเตาไงต่อต่อไปเหรอเนาก็าปิดเตาไว้ แล้วรอห้านาทีจนสุกเต็มที่ไม่เอาหน้าปล่อยพว่ออกสักทีแล้วขดตัวซะฮะทายังไงหรือทาไ,ไม่เป็นม่เป็นไม่เอาหนา้าโถเอ้ยวันนี้จะได้กินตอนไหนเนี่ยถือพั่วไว้เลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเธอจะต้องขึ้นไปอยู่บนพั่วก,ก่อนแล้วหนูก็พับขาแล้วขดตัวแบบนี้แล้วก็ใช้หางปิดหน้าเอาไว้เข้าใจเข้าใจค่ะเอาพายไปวางไว้บนพั่วแล้วเอาเข้าไปในเตาปิดเตาซะแล้วรอห้านาทีจนสุกได้ที่ เอ้ยอ้าวเดี๋ยวคุณแมวกับคุณนกกระจอกจะกลับมาแล้วมีพายกับเค้กอร่อยอร่อยด้วยจริงจอกหนูต้องกลับแล้วนะพอแล้วนะค่อยเล่นใหม่พรุ่งนี้เอ้ยอ้าวเค้กอร่อยพายอร่อยกันเหรอเ้วจะกลับยังไงอ่ะอะอคุณมาช่วยนันบาใบาก้าหนูเล่นกับจิ้งจอกไม่ยอมฝากคุณแมวกับคุณนกกระจอกบาใบก้าจะจำหนูแล้ว หนีไปกระต่ายวิง่งท่านใครอ่ะจิจอกอะไมใช่จริงจอกนะแกาอีกแล้วนะมาเดี๋ยวเราเป่าขมาออกให้คุณแมวคุณนกจอกมาแล้ว ชูวิตมันปันยังเก้น่าสมเพชบ๊ายบายค่ะกลับบ้านแล้วไปอยู่บ้านจิงจอกโอ้ตัวฉิบ กาเราซื้อพายเจ้าที่งานมาฝากด้วยโอ้ยเย้พายอร่อยอร่อยไปกันเถอะเร็วเข้าค่ะกลับไปกินพายกันเปล่าค่ะบาบีค้ามาพอหนูไปเล่นกับยิ้งจอก กับหนูวิ่งเร็วมากวิ่งหนีอย่างไวจริงๆแล้วจิ้งจอกนั่นก็ไม่ได้จะกินหนูนะแค่มาเล่นทำพายแสนอร่อยกันแป๊บหนึ่งแต่ก็ยังเล่นไม่จบเลยบาบาก้าก็โผล่มาจะมาลากเจ้ากระต่ายกับหนูให้ไปอยู่ในเตากับมันเพราะเตาที่บ้านจิ้งจอกสกรปรกมากแมลงสาบนี่วิ่งไปชั่วเลยแมชชีฮาก้าจะสร้างปัญหาให้มากมายแต่หลังจากนั้น เจ้าจิ้งจอกก็ไม่คิดจะจับชิฮาก้าอีกเลย